สวัสดีค่ะ 안녕하세요 วรพรดิฐเกศร 입니다 บ้านดอนช้างศรีสุขวิทยาคาร เอคโยจังนิม 입니다
โรงเรียนบ้านดอนช้างศรีสุขวิทยาคาร มีแผนการดำเนินการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการพัฒนาสมรรถนะภาษาเกาหลีในฐานะภาษาที่สาม ในชั่วโมงลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ให้เป็น signature ของดอนช้าง เรามีบุคลากรที่เชี่ยวชาญ คุณครูพุทธลักษณ์คำสิงห์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต ภาษาเกาหลี จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราจึงมีความพร้อมในการดำเนินการในครั้งนี้ โดยเริ่มจากการประชุมคณะครูเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน ประชุมผู้ปกครองเพื่อให้ทราบแนวทางการพัฒนาลูกนักเรียน ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อขอความเห็นชอบ จัดทำโครงสร้างหลักสูตรอัตราเวลาเรียน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ดำเนินการจัดการเรียนการสอนภาษาเกาหลีในฐานะภาษาที่สาม และประเมินการใช้หลักสูตร
안녕하세요 여러분 한국어 수업 안녕합니다 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนภาษาเกาหลี สื่อสารเกาหลีสิ่งดีๆมีที่ดอนช้าง
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชั้นเรียนในการพัฒนาสมรรถนะภาษาเกาหลีในฐานะภาษาที่สาม เราเริ่มกันตั้งแต่การทักทายตอนเช้าเมื่อมาถึงโรงเรียนระหว่างคุณครูเวรกับนักเรียน และจัดการเรียนการสอนชั้นเรียนภาษาเกาหลี สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยเริ่มจากการพานักเรียนรู้จักคำศัพท์พื้นฐานในชีวิตประจำวัน
จอจาน ไอจาโยฝันดีนะ เวลาบอก บอกฝันดีเพื่อนใช่ไหมอ่าเราพูดว่าไงนะ ไอ ไอจาโย
การใช้เพลงเพื่อสร้างการจดจำในการเรียนรู้ และการฝึกการใช้ภาษาเกาหลีเพื่อการสื่อสาร
อ้าวตัง안녕하세요 어디에 가요? 바다에 가요. 와, 바다에 가요. 어디에 가요? 학교에 가요. 잘 가요.
นอกจากนี้คณะครูทุกท่านยังร่วมกันเรียนรู้ภาษาเกาหลี เพื่อฝึกใช้และสื่อสาร
안녕하세요.
안녕하세요.
การบำรุงรักษา
안녕하세요 เกียรติพงษ์เกษตร입니다
안녕하세요. 우리샤이
안녕하세요.
โรงเรียนบ้านดอนช้างศรีสุขวิทยาคาร เรียนดีมีความสุข